ผมครับเติบโตจากภาคธุรกิจนะครับเป็นนักธุรกิจที่ไม่ได้เพียงแต่แสวงหากำไรเท่านั้นนะครับแล้วตอบแทนกลับคืนสู่สังคมไม่ว่าจะเป็นการสร้างคนนะครับสร้างงานนะครับสร้างอาชีพรวมถึงสิ่งแวดล้อมรอบข้างและตอบแทนให้กับสังคมเสมอมาครับ คือเติมทีครอบครัวทำธุรกิจนะครับผมมีโอกาสได้ช่วยคุณพ่อตอนสมัยคุณพ่อลงหาเสียงสมัครสมาชิกวุฒิสภานะครับสมัยแรกก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่ พบปะกับพี่น้องนะครับได้ทำงานร่วมกันแล้วก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือพี่น้องในจังหวัดสมุทรปราการมากมายนะครับก็มีความเรื่องประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขในการทำตอบแทนให้กับสังคมเกือบร่วม1ปีนะครับก็ได้เริ่มเข้าสู่วงการการเมืองนะครับสนใจได้เป็นมีโอกาสไปร่วมกับสมาคมกีฬาต่างๆนะครับเป็นประธานสโมสรฟุตบอลสมุทรปราการ FC ประธานสโมสรฟุตบอลสมุทรปราการยูไนเต็ดรวมถึงในวงการกีฬานะครับเคยเป็นผู้จัดการทีมชาติยูโดชุดซีเกมนะครับมีโอกาสได้ไปเป็นประธานสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยนะครับก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับแรงงานสัมพันธ์นะครับการดูแลไม่ว่าเป็นนายจ้างเป็นลูกจ้างนะครับรวมถึงมีโอกาสได้เป็นประธานสภาองค์การนายจ้างอาเซียนนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้กับสังคมมาโดยตลอดก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ที่เราสามารถตอบแทนให้กับสังคมมากกว่าที่เราเป็นเพียงนักธุรกิจ ธุรกิจของเรานะครับเป็นเขตประกอบการหรือนิคมอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มีผู้ประกอบการรวมถึงสมาชิกที่อยู่ในนิคมเราเป็นแสนๆคนนะครับเราก็ดูแลเรื่องความเป็นอยู่ที่ดีของเขาการจัดการเรื่องโลจิสติกส์นะครับดูรวมไปถึงการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมภายในนะครับและล่าสุดเรามีการทำธุรกิจใหม่เป็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะเราทำบำบัดน้ำเสียซึ่งจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ในไม่นานนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงทำโซลาร์เซลล์นะครับ solar floating ลอยในน้ำลอยนี้ก็ทำไฟฟ้ากลับไปให้กับลูกค้าเราในนิคมอุตสาหกรรมก็เป็นธุรกิจที่มีประโยชน์เป็นเทรนด์อนาคตนะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่สามารถทำให้ลดการต้นทุนให้กับลูกค้ารวมถึงเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมในนิคมอุตสาหกรรมด้วยครับ ผมอยากเดินการเมืองด้วยความสมานฉันท์ไม่ drive การเมืองด้วยความขัดแย้ง ผมอยากเห็นนักการเมืองที่มีจริยธรรม ไม่มีใครที่จะมาคดโกง อนาคตของประชาชนได้ ผมในฐานะพรรคปวงชนไทยนะครับยืนหยัดที่จะรับผิดชอบต่อสังคมและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เราจะทำผลงานนะครับที่สามารถจับต้องได้จริงไม่ใช่ผลงานที่เพ้อฝัน เราพร้อมที่จะพัฒนาเทคโนโลยี ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งในนโยบายของพรรคเรา เพื่อพัฒนาให้ประเทศไทยเราสามารถเติบโตไปได้ สามารถแข่งขันกับเพื่อนบ้านได้ ผมเชื่อว่าการเมืองครั้งต่อไปเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คนรุ่นใหม่นะสามารถเข้ามามีโอกาสทำงานในบ้านเมืองได้ ผมเชื่อว่า ขณะนี้ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยคาดหวังที่จะมีรัฐบาลที่ดีที่สามารถเข้ามาบริหารประเทศชาติ และทำให้มันเติบโตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจปัญหาสังคมและความเสมอภาคเท่าเทียมกันในสังคมด้วยครับ ประเทศไทยสามารถขับเคลื่อนไปด้วยดีได้ ต้องเริ่มจากการสร้างคนสร้างงาน สร้างอาชีพ การสร้างคนคือการพัฒนาไม่ว่าการเป็นการ up skill re skill ให้บุคคลนั้นมีความสามารถ จะไปแข่งขันกับคนอื่นได้ในสังคมนะครับ การสร้างงานนะครับเราก็ต้องมีการเตรียมงานให้เขาความพร้อมในการสร้างงานให้มากขึ้นทำเศรษฐกิจที่ดีขึ้น มีการเติบโตในสังคมมากขึ้นนะครับ และท้ายที่สุดเนี่ยทุกคนต้องมีอาชีพที่มั่นคง และเป็นธุรกิจที่มีอนาคต สามารถสร้างเศรษฐกิจนะครับ สร้างครอบครัวดูแลครอบครัวตัวเองได้ตลอดอย่างยั่งยืนครับ ผมขอสัญญานะครับว่าถ้าผมมีโอกาสได้เข้ามาทำงานรับใช้บ้านเมืองนะครับ ผมพร้อมที่เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชน และเอาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผมพร้อม ที่จะสร้างความหวังด้วยหัวใจ ของพรรคปวงชนไทย